เราก็มาที่สวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ เฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาของรัชกาลที่ 9 นะคะ อยู่ที่ปากน้ำปานเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีที่ตั้งของ ศาลเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ นี่ก็ให้ดูรอบๆบริเวณสวนสาธารณะแห่งนี้ก่อนนะคะ เช้าๆนี่อากาศโอ้โหแดดสวยค่ะ มีร้านอาหารด้วยนะคะ บริเวณนี้ อาหารตามสั่งนะคะ เป็นสวนที่ใช้มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ สวยงามดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในกันนะคะ ในศาลของเสด็จเตี่ยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง